โอ้ โอ้ นี่สายจวดสายจวด ควันดำเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ เดี๋ยวผมให้พี่ชายเอาดินหนึ่งเที่ยวก่อน เอาดินแห้งไปปูข้างล่างทั้งหนึ่งเที่ยวครับ เจาะเอาตรงนี้พี่เจาะเอาตรงนี้ มันเปียกเปียก เปียกเอาเนี่ย เจาะเอาเนี่ยเจาะเอาเลย เออ เจาะเอาเลย เดี๋ยวดินแห้งไปปูทางก่อน เจาะลงเลย เดี๋ยวเอาดินแห้งไปปูก่อนเที่ยวหนึ่ง พูนเลยเลย โอ้ใส่อะไรน้อยแท้ โอ้ตายตาย ใส่ให้มันเต็มไปเลยไหม ไอ้ทางก็ถอยลงไปง่ายๆอยู่นะ
ใส่เยอะๆหน่อยก็ไม่
เออ
ไปเด้ไปตา
โน่นโน่นโน่น ทางโน่น จานชายเนี่ยแทนที่จะยัดเต็มกล่องไปเลยไหม ใส่ไปไม่คุ้มค่าไปเลย โอ้โห โอ้ เน่มต้นน่าจะนับจะน้อยหรอนู โอ้ เดินหน้ามาเอง โอ้ไปเทอะไรนู่นดันได้ไงน่ะ โอ้มานู โอ้ยับเลย <laughs> โอ้ยตายตายตาย จานชายทำอะไร อ๋อเขาตัดตัวนี้ ตัดโยนไปไว้ฝั่งโน้นให้หมดเลยครับแล้วก็ต้องมาดึง slope นี่ครับ เอาวันนี้ลุยงาน3คันแล้วงานน่าจะเดินครับ โอ้ยังลื่นอยู่นั่นน่ะ ตรงนี้ยังร่วมอยู่ครับ ตอนนี้เราใส่แค่นวดทางไปก่อนนะครับใส่เยอะไม่ได้ครับ ใส่แค่ให้ทางมันแห้งก่อน ด้วยธงมันเอาขี้ตมมาเท เทขี้ตม เขาเรียกว่าวางสนุกตัวเองเลย มาแล้วมาแล้ว ดูมันเอาขี้ตมมาเท โอ้ไอ้นี่ สมองไม่มีเลย กินแต่40ก็อย่างนี้แหละ ประจำเลยไอ้ธงเลย เอาครับมาดูครับการทำงานครับสำคัญครับวันนี้ มาดูล็อกกี้อินดี้สายจวดกันหน่อย ผมว่าตักวิ่งดินนี่ประมาณ ถ้า2 คันนี้4 วันก็จบแล้วนี่ เสร็จเรียบร้อยเลย เอา ไป โอ้ รอบเร็วได้เปรียบรอบเร็วได้เปรียบ สบายเลยอ่ะ โอ้ แจ๋วเลย สบายมาก มันไม่หยุดอ่ะ โอ้ เสียงดังดีเลย รถอัดฟางครับ นี่ครับจานชายจะตัดเอาแค่ระดับตัวนี้นะ ตัดยาวไปถึงนู่นเลยถึงข้างหลังเลย เอาทอทงจะไปทางไหนเอาทอทงจะไปทางไหน เฮ้ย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  โอ้ไปหาจานชูครับ เอา ดูครับต้มไปหาหัวหน้าจรวยต้ม หัวหน้าจรวยเอาใครเต็มก่อนกันเอา มาดูเอา โอ้สงสัย ต้มน่าจะได้ไปก่อนครับดูเชิงแล้ว สองตัก โอ้หัวหน้าจรวยอุ้มสามตักครับ สาม อีก เอา เดี๋ยวรอแดดสักหน่อยก่อนครับให้ทางมันแห้งสักหน่อยก่อน โอ้ยเหยียบหน่อยวะเดี๋ยวก็ลื่นหรอก แน่แน่แน่ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย ต้องเหยียบมันเล็กสจวดอ่ะ ตรงนี้มันน่วมหน่อยนี่ น่วมตรงนี้แหละ มาอามถอยมา เอาให้ดูมุมนี้ครับดูการทำงานครับสามคันเลย จันชายสบายกับเขา โอ้ ไม่ต้องลงขี้ตมเหมือนเขาเลยอ่ะยืนข้างบนสบายๆเลย เหยียบหน่อยอ้ามเหยียบหน่อย เมื่อเช้าตอนเดินลงไปก็ไม่ได้เจาะไม่ได้บอกให้เจาะตัวนี้ออก เจาะออกแล้วเอาดินแห้งยัดไปใส่แทนครับ นี่มาดูสายจวด โอ้ เบาๆหน่อยเฮ้ย โอ้โห จวดอีหลีว่ะ แหมดูไฟเลี้ยวครับอย่างเท่เลย ว้ายผมไปจอดรถเกะกะเขาตัวนี้ เดี๋ยวเอารถออกก่อน เกะกะเกะกะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับ